สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สัญญาพาเลาะ Channel ครับผม มื้อนี้ก็มาตัดหญ้าให้งัวพี่น้องครับผมตัดหญ้าอยู่ป่าอยู่ห้าพี่น้องครับผม มื้อนี้หญ้าหลายพี่น้องเต็มรถเลยพี่น้องครับผม รถคันนี้ก็เต็มรถพี่น้องนะครับผม นี่ก็ใส่รถพ่วงครับพี่น้องอืมคนร้านก็ตัดอยู่ครับผม ครับ นะครับ ตัดหญ้าให้งัวพี่น้องช่วงนี้ฝนตกครับผมฝนตกบรรยากาศ ช่วงนี้หญ้าหลายครับผมอืมไม่ตัดให้งัวพี่น้องอืม ครับ เนี่ยพี่น้องเพิ่งหญ้าพี่น้องเต็มรถเลยครับผมเนี่ยอืม กินได้ประมาณสองมื้อหมดเลยพี่น้องครับผม นี่ครับหญ้าเต็มรถเลยพี่น้องอืม นี่ครับผม กินได้ประมาณสองมื้อพี่น้องหญ้าหญ้ามันหลายครับผมอืมอืม อืม นี่ครับผม นี่ก็เต็มรถกระบะ อันนี้ก็รถสามล้อ สามล้อก็สิเต็มแล้วพี่น้องครับผมอืมอืม อืม ตัดให้งัวพี่น้องเออ เพราะว่าช่วงนี้หนาวฝนพี่น้องปล่อยออกบ่ได้ครับผมหนาวฝนปล่อยออกบ่ได้เพราะว่าฝนมันตกหลาย ฝนมันตกปล่อยออกบ่ได้อืมก็เลยมาหาตัดหญ้าให้ให้มันออกครับผม นี่ครับผม อืม นี่สองรถนี่ก็ได้ประมาณสองหมื่นพี่น้องอืมงัวหกตัวพี่น้อง หกตัวให้มันสองรถนี่อืม อืม ผมลานไปตัดอยู่ อืม กำลังไปตัดอยู่ อากาศครึ้มๆพี่น้องมันเพิ่นจะตกครับผมมื้อนี้อืม อากาศมันครึ้มๆมันฝนจะตกครับผม อืม อืม บรรยากาศ มันจะมาแล้วมั้งฝนนี่ มันจะทาง เฮ้อ มาแล้วฝน อืมลมเบวอย เบวอยก็สิมาแล้วฝน แต่เตรียมรถนี่ก็ได้ประมาณสองมื้อพี่น้องครับผมนี่ สองมื้อได้อยู่ดอกพี่น้องครับผมอืม เพราะว่างัวมันมีหกตัวครับผมงัวหกตัวก็สองมื้อได้อยู่พี่น้องอืมอืม อืม อากาศ ใส่มันสามร้อยเอาครับผม ถ้าหาแดงจีกะมือนึงก็ได้กินหลายมือพี่น้องตัดที่เดียวได้กินหลายมือเลยครับผมอืม อืม ก็หาหาสิตัดที่เดียวได้กินหลายมือเลยนี่ ครับผม อืม เดี๋ยวร้านตัดให้ผมก่อน ตัดเคลียร์ก่อน เออจะเอามาขึ้นรถพี่น้อง เต็มนี่ก็พอแล้วพี่น้องเต็มก็พอแล้วครับผมมือนึงครับผม อืม บรรยากาศ ตัดหญ้าให้งัวโอ้ อืม ไปแล้ว มาแล้ว อืม <laughs> ทางได้ล่ะ <laughs> มามามาออกกล้องนี่เห็นป่ะเนี่ย ถ่ายลง YouTube ด้วยนี่ด้วยนี่ <laughs> ฝนสิห้ามเราเห็นป่ะเนี่ยเอ้ยเนาะฝนจะห้ามหมดแล้ว <laughs> ฝนจะห้ามฝนจะห้ามฝน ฝนจะห้ามแล้วฝนจะมาเลยนี่อืม อืมบรรยากาศฝนจะห้ามแล้ว ถ้าเต็มนี่ก็ประมาณตันหนึ่งพี่น้องนี่ เพราะว่าถ้าเต็มนี่ก็ตันหนึ่งพอดี ได้ประมาณตันหนึ่ง อืม อืมถ้าเต็มนี่ก็ประมาณตันหนึ่งพี่น้อง อืม ตันหนึ่งโอ้ตันหนึ่งก็หลายดิพี่น้องอืม อืมตันหนึ่งก็บ่แม่นธรรมดาเลยครับผมนี่ตันหนึ่ง อืม ตันหนึ่งก็หลายเด้ครับผมหญ้าก็อ่อนพี่น้อง หญ้ากำลังอ่อนเลยนี่ครับผมนี่ อืม เอาไปที่เดียวมันเต็มรถไปเลยครับผมนี่อืมอืม หญ้าอ่อน มันก็ได้หลายกัเกือบรถกระบะพุ่นละพี่น้องเห็นไหม เออใส่ก็ได้หลายดิอืมอืม เออใส่ก็ได้หลายเหมือนเหมือนรถกระบะเลยเต็มเลยพี่น้อง ครับผม อืม เดี๋ยวเบื้องร้านตัดท่านนี่ไปทั้งพี่ พี่น้อง หญ้าคอมมิวนิสต์เขียวๆพี่น้องครับผม อืม นี่หญ้าคอมมิวนิสต์อ่อนๆอ่อนๆนี่ หญ้าคอมมิวนิสต์อ่อนๆนี่มันกินดีได้พี่น้องนี่หญ้าคอมมิวนิสต์นี่นะผมนี่กินดีง้อนี่กินดีนี่เห็นบ่ อืม นี่อ่อนๆนี่หญ้าคอมมิวนิสต์อ่อนครับผมหญ้าธรรมชาติพี่น้องไม่ได้ปลูกครับผมหญ้าธรรมชาติเลยนี่ มาตัดเอาที่สวนเพิ่นครับผมสวนอ่าสวนทุเรียนเพิ่นครับผมอืมอืม เห็นบ่จังงามหญ้าคอมมิวนิสต์ธรรมชาติครับผมอืม อืม รอบนี้ก็เบิดพอดีแหละพี่น้องอืม เต็มรถพอดีอืม นี่ครับอืม ไปพุ่น นี่กันกันหลายอยู่ดิ โอ้มีแต่หินเนาะ อืม อืมตัด พอละมั้ง ทั้งผลยังมีอยู่บ่
ฮะ
ทั้งผลมีอยู่บ่
หลายอยู่รถจะใส่เบิดบ่
บ่
พูดตัดฮอดพุ่นละเรื่องหลาย
เอาแค่นี้ก่อน
ว่ารถใส่เบิดบ่
เมื่อวันแล้วมันหลายเนาะ
นั่นล่ะ
ไปเดี๋ยวถอยรถมาขึ้น ช่วงนี้หญ้ามันหลายดอกพี่น้องเพราะว่าฝนมันตก ฝนมันตกหญ้ามันหลายอืม ถอยไว้มันกลางก็ได้เท่านี่ เพราะไม่เหมือนรถ ถอยที่เดียวรถ ไม่ต้องเข้าไปในดอก
ตัวไหนบ่ได้จม
เออเดี๋ยวเขาจะคนมาเอา เดี๋ยวลานถอยรถมาพี่น้องถอยรถมาใส่เอา อืม เออ เออมันเต็มนี่เลย อืม ขึ้นมาเยียบขึ้นมาเยียบมันแน่น เอาไปให้ส้มใจพ่อใหญ่ดูมีหลาย
แวะให้เพิ่นเบิ่งอย่างนั้น
เออ ตายไปเพิ่นเบิ่ง
เอาท้ายแล้วแวบเอาให้เพิ่นเบิ่งโลดเด้อ
เออไปหาเพิ่นเบิด เป็นท่านบนอยู่นั่น มันก็ใส่ได้หลายสำรถกระบะที่สาวเนาะ
ได้หลายอยู่
ลุงว่ามันได้หลายสำรถกระบะมันดิ
กระบะคอกกินได้สามมื้อกว่า
บ่
อันนี้กินได้สองมื้อครึ่ง
อืม
แต่ใส่เต็มกระบะคอกอยู่คันของลุงคันเก่าอะ
บ่
เคยเอาไปตัดหญ้าอยู่
อ๋อข้างเก่าบ่ นั่งพักก่อนนั่งอยู่ไหนอยู่ลุงเคลียร์ขึ้นให้ จะถ่าย YouTube ก่อน <sighs> บรรยากาศพี่น้องเอ้ยนี่บรรยากาศดีมื้อนี้ฝนบ่ตก อืมบรรยากาศดี เดี๋ยวสักพักสักหน่อยก่อนจังจังเอาขึ้นพี่น้อง อืม ที่มันกว้างอยู่พี่น้องที่มันหลายอืมมันมัน หญ้าหญ้าโคมันนี่ก็หลายพี่น้องหญ้าโคมันนี่ก็เต็มเลยหญ้าโคมันนี่ก็หลายครับผม อืม หญ้าโคมันนี่ก็หลายหญ้าหญ้าต้นน้อยก็หลายต้นใหญ่ก็หลายพี่น้อง เขามาตัดอยู่นี่ตรงมันดีมาตัดอยู่กี่ตัวนี่อันนี้อันนี้ใส่เกียวเนาะนี่เนาะ เนี่ย ตามนี่ใส่เกียวได้เบิดเด้นี่ ดีตัวดินดินดินมันบ่แฉะพร้อมนี่ มันบ่แฉะ อยากพวกมันดีกันหลายพี่น้องถ้าฝนตกเข้ามาหม้องนี้ก็ได้นี่อืมเราบ่ต้องไป เราบ่ต้องไปหาเกี่ยวที่อื่นได้เพราะว่าหม้องใดฝนมันตกน้ำมันท่วมพี่น้องท่วมอันตรายหาเจองูเจอหยังอืม อืม มาเจองูหยังเราก็นี่ล่ะตัดอยู่เนี่ยพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีอากาศร้อนๆพี่น้องอืมแจ่มๆเลยอืม เอ อ รถคันนี้ก็เต็มแล้วพี่น้องนี่คันนี้ก็เต็มแล้วนี่ คันสามล้อสามล้อก็เต็มแล้วพี่น้อง อืม อืม หญ้าก็อ่อนส่ำนี้แล้วนี่พี่น้องนี่กำลังกินเลยนี่กำลังปอๆเลยนี่ครับผมกำลังกัดนี่ งัวมันก็กินส่ำนี้หลายพี่น้องนี่มันก็อืมอืมนี่ครับอืม ถ้ากินหญ้าสดมันจะอิ่มแล้วจะอ้วนพี่น้องหญ้าสดเนาะอืมเพราะว่าช่วงนี้ถ้าหน้าแล้งเขาก็ใส่เฟืองพี่น้อง ใส่เฟืองแน่ใส่กากมันแน่พี่น้องแล้วแต่สถานการณ์เนาะถ้าหน้าแล้งนะถ้าหญ้าฝนนี่หญ้าหลายพี่น้องครับผม หญ้าฝนนี่หญ้าหลายอืมอืม เดี๋ยวพี่น้องเอาหญ้าขึ้นรถก่อนครับผมอืม ก็ฝากไปเท่านี้พี่น้องเด้อก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเขาจึงถ่ายให้เมืองเมยครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้าว่างๆก็จะไปหาถ่ายแล้ว ถ่ายสิ่งดีๆให้พี่น้องเบิ่งอ่าเช่นพวกแพะพวกงัวเนาะครับเนาะเดี๋ยวว่างๆจะไปหาถ่ายบ้างตอนนี้จะตัดหญ้าให้งัวครับพี่น้องเนาะฝากไปที่นี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับผมที่ติดตามเนาะ